สภาพจิตใจไม่เหมือนเดิม ราชทัณฑ์ออกมาเผยอาการล่าสุดของใบเตยหลังนอนคุกคืนแรก หลังศาลไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว นายพัฒนพลหรือดีเจแมน และนางสาวสุธีวันหรือใบเตยพร้อมพวก ในคดีร่วมกันฉ้อโกงแชร์ลูกโซ่ forex 3D ร่วมกันหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน ร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชน และร่วมกันฉ้อโกง เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา ล่าสุดเมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 10 พฤษภาคม นายสิทธิสุธีวงศ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในฐานะโฆษกประจำกรมราชทัณฑ์ได้เปิดเผยว่ากรมราชทัณฑ์ได้รับรายงานจากทัณฑสถานหญิงกลางและเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครว่าได้รับตัวทั้ง 6 รายไว้ในการควบคุมเรียบร้อยแล้ว โดยได้ดำเนินการตรวจสอบจัดทำทะเบียนประวัติ ประเมินสุขภาพเบื้องต้น และส่งตัวเข้าสู่ห้องแยกกักโรคผู้ต้องขังรับใหม่จากภายนอกตามมาตรการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด -19 เมื่อครบกำหนดจะส่งตัวเข้าแดนแรกรับต่อไปค่ะ ซึ่งนายสิทธิก็กล่าวว่าเช้านี้ได้รับรายงานเพิ่มเติมว่าใบเตยมีอาการเครียดเล็กน้อยนอนไม่หลับและยังไม่รับประทานอาหาร ซึ่งใบเตยก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติตัวตามระเบียบของทัณฑสถานเป็นอย่างดีนะคะ ส่วนดีเจแมนรับประทานอาหารได้นอนหลับพักผ่อนได้ ไม่มีสภาวะความเครียด และปฏิบัติตัวตามระเบียบของเรือนจำตามปกติค่ะ กรมราชทัณฑ์ขอเรียนว่าการปฏิบัติต่อใบเตยดีเจแมนและพวก เป็นไปตามมาตรการรับตัวผู้ต้องขังเข้าใหม่จากภายนอกตามปกติ และมีนโยบายปฏิบัติต่อผู้ต้องขังด้วยความเท่าเทียมเสมอภาค พร้อมดูแลผู้ต้องขังตามหลักสิทธิมนุษยชนค่ะ